ว่าหลวงพ่อทวดบรรลุ
จริงๆ
ครับ
พระอาจารย์แม็กอะค่ะเคยเล่าซึ่งก็น่าจะอยู่ในอันนี้ค่ะแต่ว่าบังเอิญพระอาจารย์ไม่อยู่เออมันไปนิมิตเข้าในพระหรือในเนรไม่รู้ค่ะที่ให้ไปตามหาพระองค์หนึ่งซึ่งพระองค์นี้จะให้ดอกบัวหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ใช่
พระอยู่ที่พระโคะก็คือหลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องเป็นอรหันต์ประมาณนั้นนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นที่นี่เพราะเนรมาตามหา
ครับ
ตรงนี้เดิมไม่ได้ชื่อวัดพระโคะนะฮะ
ครับ
เป็นวัดราชประดิษฐาน
อ้าว
อันนี้ชื่อชื่อในเอกสารอยุธยานะเป็นวัดราชประดิษฐานทีนี้โดยชื่อวัดที่ชัดก็คือเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์มาสร้างตอนหลังก็มีพระเถระคือพระนารายมุยก็ดำริจะสร้างพระโคตมะก็คือพระนอนพระไสยญาติซึ่งซึ่งมีอยู่เนี่ย
ที่นี่
ฮะที่นี่ก็คือพระพระโคตมะพอสร้างพระโคตมะเสร็จก็เปลี่ยนชื่อจากวัดราชประดิษฐานเป็นวัดพระโคตมะ
นี่ค่ะโบราณค่ะสวย
พระโคพระโคอ๋อ
พระโคตมะก็มาเป็นพระโค
ก็เลยเป็นที่มาที่ชื่อมันจะเพี้ยน
ฮะ ทีนี้เขาก็ไปวิเคราะห์ไอ้ศักราชที่บันทึกกันนะฮะว่าชื่อในก่อนหลังก็ได้ความว่าอย่างนี้ว่าเปลี่ยนจากราชประดิษฐานเป็นพระโคตอนสร้างโคตมะแล้ว
อืม ครับ โอ้โหฟังดูแล้วเนาะหลายๆคนเนี่ยผมผมเคยไปคุยกับท่านหนึ่งเนาะท่านท่านจะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แล้วตอนนี้ผมพอคุยไปคุยมาท่านบอกว่าท่านยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอะหลวงปู่ทวดอะที่มาที่ไปเป็นยังไง
อืม
แต่ด้วยความศรัทธาไปก่อนแล้วเขาบอกว่าเออไปทำมานะและเอามาให้ดูด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปของหลวงปู่ทวดเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ศึกษาเขาก็จะรู้ในส่วนหนึ่งซึ่งก็อาจจะมีหลากหลายเส้นทางในการที่จะรับรู้มาเราไม่ได้มามาเถียงกันว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเนาะเพราะว่าด้วยพลังความศรัทธาของเราเนี่ยจริงๆก็คือถ้าคุณศรัทธาแล้วก็คือเราเข้าใจในส่วนของเรากันเองในความเชื่อและความศรัทธานั้น